สวัสดีครับพี่น้องพวกช่องบ่าวตุ้ยลำเพลิน OFFiCIAL อ้าวมักหนีอย่างนี่แต่ก่อนคือบ่ถือกล้องบ่คือ เอาอีหยังนี่พ่อบ่ไทยกับบ่ไทยพ่อไทยกับบ่ไทยนะอีหยังนี่เอาคือหยังโอ้ย
สวัสดีครับ
โอ้ยบังเนี่ย
ดูคลิปเมื่อคืนน่ะแล้วว่าจะมาที่นี่ก็เลย
สวัสดีครับพ่อกำนันครับ พ่อกำนันคนดังครับ แม่แม่พรผู้ใดเนี่ย
อันนี้กำนัน
กำนันหยัง เกินอันนั้นอันนั้นผู้ใดสนั่น
ใช่ลุงปิยะ
ผู้ใด แม่มันคนดังตัวเนี่ยโอ้คนเมื่อคนดังนั่งด้วยกันมาเพื่อนป๊าดโอ้นี่เจ้าเจ้ามาจากทางไหนเนี่ยบอกพี่น้องเฮาคนทางบ้านไหนแม่พรเนี่ยเดี๋ยวรอคนทางไหน
อยู่อั่นอุดร
อำเภอไหนขอยจะไปเรียนอยู่อุดรเนี่ยเดินหน้าเดินเฮือเนี่ย
อยู่จังอยู่จังหวัดอุดรหั่นล่ะ
อันนี้คือจังไหนมาจากไหนเนี่ยคือเรียนมาป๊าด
เอาว่าจะมาหลายเที่ยแล้ว อันเที่ยวหนึงไปเรียนอยู่หยังก็
อยู่ไส
ห่างฟิวเจอร์บ่ห่างฟิวเจอร์บ่ได้ไป
โอ้อันอ่าอ่าอ่ากินซ่า
แม่น
เจ้ามาหยังเจ้ามาเอ็ดบุญหยังนี่เจ้ามาถวายพระหรือหยังเนี่ย
แม่น
ปาด
อันอันนี้พูดละจุ
เจ้าซื้อมาเลี้ยงที่เมืองหลังได้ข่อยเตี่ย
แม่นจ้า
ปา ด
ขอกินอันเนี้ย
เอาเลยค่ะ เอาเลยค่ะ
ปาดพ่อกำนันคนดังนะเนี่ย ไม่ธรรมดานะเนี่ยอ่าสิบหาย
หมอย
ร้อยเรียนอีก
ไม่ได้ล้อ
ไอ้เหี้ยเหี้ยขึ้นบาทเหี้ยขึ้นบาทแต่เช้าเลย
เหี้ย
อันอันนี้ก็แยกออกเป็นชุดนึง
เออปีต่อไปก็เอามันสี่ชุดใช่ไหม
อืมนะ ครับ ฟ้าเอินที่ไฟเอินอย่างมาเฮ้ามาเนี่ย โอ้
ทีมคอนวอยมาทันหอดบ่อ่ะปุ๊กปุ๊ก
มาหอดไปแล้วครับ
ฮะ
หอดแล้วครับ
ใส่ล่ะปุ๊ปุ๊คือหยังก่อนเฮหัวหน้า
เวที
เออไปที่
ก็เฮาแบ่งไว้ห่อให้ทีมไฟที่หยังมาเอาก่อนทีมจอมาเอาไปก่อน
ไอไอไอของเวทีน่ะบักอันที่มีบักม่วงสีหน่วยน่ะ
เออ
อันนี้เป็นของลุงปิยะเรียกมาเอา
พอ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 เอิ้นพ่อนะเมาของนะพ่อเพิ่นฝากใครดิ เดี๋ยวทีมจอก็มาเอาเด้อ FC เพิ่นซื้อมาเลี้ยงนะมา มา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 โอ้
มามามาจอจอ
เอาไปพุ่นรถปุ้ยหิวไปพุ่นเลยนะพุ่นเลยนะไป ไปเอาโน่นเลยไปเอาไอ้ปุ้ยเลย ไม่ไปขนไปรับไปเอาอยู่โน่นเลยไปแบ่งกันเลย มาจบ
นี่ก่อนแบ่งมาครึ่งหนึง
เอามาก็แม่เพิ่นนี่แม่พ่อเนี่ยเออไปเอารถ
ฝั่งนู้นลูกนึงฝั่งนี้ลูกนึงไง
อ่าเดี๋ยวขอบคุณแม่พรพนันเนี่ยพี่น้องเฮานี่นะทั้งอุดรทั้งเนี่ยเอา
คือย้ายย้ายใส่
แบ่งไป ทั้งอุดร
ช่องสองจ้า
อ่าเอามาแบ่งกันไปทีมไฟเฮาไป
ลำลำ
เรียบร้อยแล้วอีพ่อกินข้าวอิ่มแล้วอะ
ลำลำ
อ่า
ลำลำเรื่อยๆเด้
ว
อั
ด
ให้อยู่ดีมีแห้ง
เขาก็มี
เออไปรอดไปรอดไปไปหิวไปเอาแตงโมก็ได้ไปเอาหิวมาปลาเปิดไปหิวมาก็ได้
หาได้หลาย ได้ร้อยเท่าพันเท่าเนาะพ่อกำนันเนาะ
เจ้าไปหิวมาไปหิวมาโลด
เขาซุมนี้มากินข้าวเจ้า
เอาเอามาไปปะเนี่ย
บ่
แต่ตัวไหนของทีมเดียวที่
เส
เอาไปทำนั่นแหละ
ใส่ตัวไหนทีมประดับตัวไหน
ขึ้นประดับนี่
เนี่ยพ่อพ่อเอา
เออเห็นไหม
ว้าปวดพวกม่วงปวดแกงนะว่าเราซื่อๆเรียนๆ
โอ้โหบักโหดิ
พี่น้อง
ร่ำร่ำรวยรวย
เรารวยแล้วแหละเรารวยน้ำใจ
เออ
รวย
รวยรวยให้รวยขึ้นไปเยอะ
เอามื่อนี้เจ้าบ่อยู่น้ำข่อยดิบ่อยู่เป็นกำลังใจกันนั่นแกนะบ่
ย่าน ย่านย่ำเมีย
เป็นหยัง
ไก่
ข้องสอง
มัน
แม่น
กี่กิโล
บ่มีพยาบาลเดี๋ยวนี้บ้านเปิดเปิดทิมไว้
วายบ่หยังก็ซื้อบัตรไว้ก็ได้ตัวเหมาไว้ก็ได้ตัว
อ๋อ
ๆเติมเติมนึงพุ่นเอาห้องสองอ่ะไก่ขึ้นละวาอยู่เหรอโอ้เนาะ
ลืมไป แม่เราโสดเราผู้สาวเด้เนี่ย
ปาดอืม
บ่มีผู้ใดเฝ้าเฮียน
เฮ้ยอย่าอย่าอย่าไปพูด
อืม
บ่มีบ่มีพ่อบ้าน
นะเดี๋ยวก็มีคนตามจีบแกเยอะ
<laughs> อะไรนะพ่อกำนัน
พระบ้านเสียจะโดดแล้ว
อะไรนะ
พระบ้านเสียได้ยี่สิบปีแล้ว
เอาแสดงว่าตอนนี้มักม่วนอย่างเดียว มันมาอยู่มาทำงานอยู่นี่เล่นบ่ลูกเต้าไงไปแล้ว
กับมวนอยู่ ลูกอยู่เมียงนอกคนหนึ่ง
ปาด
ยายลูกเขาก็มีครอบครัวเบิดแล้ว
ครับ
เดี๋ยวเรา
เอาสิมาจุ่มกันยังเนี่ยไปไปหาไทยมันครบ
เออมึงไม่มีอะไรถ่าย
ไปกินน้ำกันเด้อ
มึงก็ถ่ายกันสองคนน่ะนะ
ไปกินข้าว
ครับ ฟัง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 พ่อกำนันพูดอะไรนะพ่อกำนัน
เออ มึงยังไม่มีอะไรถ่าย มึงก็ถ่ายกันสองคนนะมอง
ชิบหาย โอ้ชิบหาย ไปแต่ก่อนกูมาไทยมึงก็บอกไทยเพราะกูถือกล่องมึงกับนอนนิสัย
มีอยู่สองคนแหม่ไอ้ตุ้ย
ก็ยางล้อพอกับนั่นละวายหมอมึงก็ถ่ายกันเองหมอละวะ
ป่า
โอ้ยเนี่ยสุดยอดเลยเนาะมึงนะอันนี้มานี่มานี่คนดังให้หน่อยเนี่ยธรรมดาวะบ่ได้สูบใส่บ่ได้สูบนะลุงเจ้าคือดังเนี่ยว้าเอฟซีเอฟซีมาเลี้ยงเนี่ยโอ้บ่ธรรมดาตัวนี้
ว่า ดังแบบใด
เอากับเพิ่นยังหูจักแหม่
เอ้า
พี่น้องดังบ่ดังแต่กำนันแกบ่หูจัก
ก็เจ้าบอกชื่อเพิ่นเพิ่นก็สิรู้จักตัวไอ้ตุ้ย
เพิ่งรู้กำนันแกเพิ่งรู้
โอ้
เดี๋ยวไปถามมันนี่มันสิบห้าบาทว่าไงว่าไงว่าไง
อ๋อคลองสองมันก็ไม่ไกลเออถอยลงไปนู่นใกล้ๆจุปะ
พ่อกำนันพ่อกำนันครับรบกวนอีกนิดนึง
อะไรอีกอะ
พ่อกำนันเพิ่งรู้จักแกเหรอ
ใคร
ลุงปิยะน่ะ
เออ
แกก็อยู่ตลอดเห็นไหม
เห็น เห็นแต่ว่าไม่รู้ว่าเป็นพี่น้องกับไอ้นนท์ไอ้บี
อะไรนะพ่อกำนันว่าอะไรนะเจบีอะไรนะเจบีไม่พูดเหรอเวลาอยู่ใกล้เสร็จอะไรไงนะ
เออ กูว่าอยู่บ้านด่าไอ้นนท์เละไอ้ไอ้ออกงานไม่ค่อยพูดเนี่ยผู้ผู้หญิงเงียบๆเนี่ย
ทำไมเราเสียนนท์ล่ะ
อื้อหือไอ้นี่ไอ้นั่นต้องเอาไม้งัดเลยที่
เราเสียนนท์ <laughs> ที่มานี่พี่น้องโอ้ย <laughs> นะอันนี้เขาไม่ได้เมาครับ เราไม่ได้พูดนะครับพ่อกำนันพูดเอง ทุกอย่างพ่อกำนันแกรับผิดชอบเอง นี่ครับพี่น้องมื้อนี้ครับอย่าลืมมาให้แรงใจเยอะๆพี่น้อง วันนี้พ่อกำนันบอกว่าโอ้สถานที่สวยงาม วันนี้ไม่ต้องห่วงเลย ที่หนึ่ง
ให้กำลังใจป๋าจุ๋มแก
อ๋อผมผู้หมวดจุ๋มเรา
อ่า มือใหม่หัดขับ
อืม อีกแล้วเหรอ
ให้กำลังใจ
ครับ ให้กำลังใจรอบที่แล้วก็
โอ้เขาว่าโจก็จะมาในวันนี้
โอ้คือดีแต่เอาพี่น้องมาฟังกันว่าบอดสิมา
เออโจว่าจะมา
กับโบไกลกันหน้าสมุทรสมุทรสาครหรือสมุทรสงครามเหรอ ไม่ไกลกัน
เขาถ่ายรายการมั้งเสร็จแล้วก็จะกลับ
เอาครับพี่น้องมาลุ้นกันว่าพร้อมนั้นแกว่า บอสจะมามาทำพร้อมนั้นว่ามาลุ้นกันพี่น้อง ว่าเป็นยังไงสายเลือดนักสู้ <laughs> พร้อมนั้นบอกแล้วนั่นแหละนั่นน่ะ
คิดไว้ทางนี้ไว้ก่อนเดี๋ยวรถมันเข้ามาแถบนี้ไว้
ครับ
เราไม่ให้ใครมายุ่งเลยไง
แล้วรถบัสจอดตรงไหนครับ
เนี่ยแถบเนี้ยเราอัดไว้เนี่ยบล็อกเนี่ยเนี่ยรถรถบัสถอยหลังจนกระแพงเลย
<laughs> ครับได้ได้ครับ อืม
จะได้เข้าออกได้ไม่ต้องโยก
ก็ไปแยกกันแน่ก็สิมาจุ่มกันจัง
อ๋อของสองวัดดาววัดดอน
นี่นั่งนี่ก็ได้แม่แม่พ่อนั่งนั่งเก้าอี้ก็ได้มันจังสบายเจ้า
บ่บ่เป็นหยังบ่เป็นหยังบ่บ่นั่งสิล่ะ
อืมนี่ครับพี่น้อง งามทั้งจิตใจทั้งใบหน้า สุดยอดนี่ครับ
เข้มข้นเด้เข้มข้นยังประมาณบ่
ปู่เล่าหูจักเบิร์ตอหลีตัวเนี่ย
อ่ารู้จักเบิด
รถบัสจะมาทันมาแม่พร
เข้มข้น
เจ๊เจ๊บอกแล้วว่าพ่อได้หัวกับอันเข้มข้นนะ
เอ้ยหัว ตอนเพิ่นเต้นน่ะอ่าฮอดดี้ที่วิสาขาอยู่นั่นบ่
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวฮอตดีกันเนาะ
นั่นรถฮอดดี้เนาะนี่
นะเราหูจักขอรถฮอตดีปวดพวกม่วงบักแตงนี่ครับพี่น้องเอาตลาดชัชวาลคลองเจ็ดพี่น้องปทุมธานีนะพี่น้องเด้อติดต่อพื้นที่นี่พี่น้องศูนย์แปดสี่แล้วก็อย่าลืมมาให้กำลังใจผู้หมวดจุ๋มเราเยอะๆพี่น้อง แล้วก็วันที่สิบแปดจะวกมาเจอกันอีกทีที่อ้อมอะไรนะ
อ้อมอ้อมใหญ่ปาร์ค
อ้อมใหญ่ปาร์คพี่น้องเนาะตามมันตามห้อยหลุ่นวงอายไป วงหนึ่งไปเลยไปที่กับมาแล้ว ตอนนี้หวังว่าคือซีบอเลียวอัน มาแล้วสองคันแล้วรถเวทีมาแล้ว พอดีเลยนี่ครับ เราสุดยอดเลยเอาพ่อกำนันพ่อกำนันที่ข้าวเหนียวเป็นด้วยได้เหรอ
เอากินเนี้ย
เอาแม่แม่แกไม่ให้กินข้าวเหรอวันนี้ได้ยังไง
มาใจ ขอบคุณมากขอบคุณมาก ก็ตื่นมาก็รีบมาสิกลัวกลัวหมดจุ๋มจะรอที่ไหนได้เรามารอหมดจุ๋ม
แม่แกไม่ให้กินข้าว
เดี๋ยวด้วยถามถามดิบ้านแต่เจบีอยู่บ้านดาชานนท์แน่เลยแล้วแล้วแม่อะแม่อะ
เออแล้วแล้วแม่เนี่ยแม่แม่เนี่ยแม่เนี่ยแม่ล่ะ
ของกูนี่ชัดอยู่แล้ว
พี่น้องเอาคลิปนี้ฝากไว้สนิทพี่น้องไม่กำลังใจหลายๆพี่น้อง ตลาดชัชวาลพี่น้องของเจ็ดถือว่าเรามาประเดิมครั้งแรก แล้วก็เขาก็สิแล้วจากนี้เขาสิเดินทางไปเจอกันอยู่ที่อ่าปาจีนนะพี่น้องเนาะวันที่สิบเจ็ดพี่น้องเอามาให้แล้วเจอกันพี่น้องคลิปนี้ฝากไว้สนิทไปครับบ๊ายบายสวัสดีครับ.